ติ๊กต็อก ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมเรียนคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะ ไอ้เพื่อนผมมันเป็นประธานศาลฎีกาก็เกษียณแล้ว ทุกวันก็เป็นข้าราชการ ตักต่อยคนหนึ่งเดินกินกาแฟคนเดียว แถวศาลอาญา อีกคนหนึ่งประธานศาลปกครองสูงสุด ก็เกษียณไปแล้วครับ70 ปี ทั้งสองคนนี่ผมก็เคยพูดกับแกนะ ว่าโดยทุจริต เพราะว่าขี้ช่อ ต่ออายุตัวเอง10 ปี ข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องประเทศชาติ เกษียณอายุ60แต่พวกผู้พิพากษาแบบพวกคุณเนี่ย เกษียณ70บำนาญก็เยอะกว่าเพื่อน ผู้พิพากษาทุจริตเสียเองใครจะนับถือศรัทธามันก็ถุยน้ำลายหลังจากคุยกันเสร็จเรียบร้อยด้วย การพนมมือไหว้ <laughs> มันก็ไม่พอใจผมหรอกครับไอ้พวกนี้ หลายคนนะครับมันบอกว่าทุกวันนี้นายอำเภอผู้ว่าการจังหวัดมันเกี่ยวอะไรกับกรมที่ดิน เพราะนายอำเภอไม่รับราชการกรมที่ดิน ไอ้ชูชาติการภัยทนายความผมเอ่ยชื่อมันเลย มันเป็นทนายฝ่ายที่ผมไปเป็นพยานนะไม่ปกป้องเรื่องนี้ มันอาจจะโง่ก็ได้ครับท่านที่เคารพ คิดว่าบนโฉนดในกรุงเทพมหานครนี่เจ้าพนักงานที่ดิน เขตเป็นคนเซ็น เพราะฉะนั้นนายอำเภอผู้ว่าเกี่ยวอะไร ผมฟังปรเมศวร์อินทรชุมนุมที่พยายามโชว์พาวว่าตัวเองเก่งด้านกฎหมาย มาพูดเรื่องพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช 2522 และข้อยกเว้นตาม กฎกระทรวงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเซ็น ก็พูดในทำนองว่าอาคารส่วนราชการทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องขออนุญาตแต่พูดไม่หมด ไม่ต้องขออนุญาตได้ตามกฎกระทรวงที่คณะกรรมการควบคุมอาคารซึ่งมีตัวแทนกระทรวง ต่างๆมาเป็นคณะกรรมการมีอธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง เป็นประธาน ก็เป็นมตินะถึงจะให้รัฐมนตรียกเว้น ผ่อนผันเนี่ยการยกเว้นผ่อนผันไม่ได้หมายความว่าจะเลิกใช้พระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องเช่นพระราชบัญญัติการบินพระราชบัญญัติส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมพระราชบัญญัติการสาธารณสุขเห็นไหม เพราะปรเมศแกเป็นแต่อัยการนะอยู่กับสำนวนนะผมนี่อดีตเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะ อดีตปลัดหัวหน้าเมืองเทศบาลสุขาภิบาลบางเวลาก็รักษาการนายกเทศมนตรี ไอ้พวกนี้มันก็ไม่เชื่อ วันนี้เราจึงเถียงกันแบบงูงูปลาปลาไอ้ผู้อำนวยการเขตจตุจักรผู้หญิงก็คงจะเต้าไต่เล่นเส้น ผมใช้คำว่าเต้าไต่ ไม่ใช่ไต่เต้า ไอ้เพื่อนผมสวยๆเป็นปลัดกทม สืบๆแล้วมันเต้าไต่ <laughs> สมองกลวงนะครับท่านที่เคารพก็จึงมาพูดให้ประชาชนกันแบบไฟเฟทีนี้ประชาชนเองก็ขาใครขามันตาบอดคลำช้างมันเชียร์ฝ่ายไหนมันก็ไปสนับสนุนฝ่ายนั้นนะ โดยไม่เอาหลักการมาพูดนะครับ